อยู่ที่สูงวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด อยู่บนเสา กว่าจะลงมาได้ หน้ามืดต้องพักต้องกอดบันไดไว้ ให้หายหน้ามืดแล้วค่อยลงมา
พอทานตัว KO แล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
อาการมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อาการหน้ามืดมันก็จะไม่มีหายไปเลย วิงเวียนก็ไม่มีตากแดดสบายมาก เม็ดแรกก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น หายใจสะดวกได้ทานต่อเนื่อง ทานติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้ว มันไม่แพงหรอก เอามาทานแล้วมันคุ้ม มันไม่น่ามืด ไม่วิงเวียนศีรษะ ถ้าเราไปไหนมาไหนคนเดียวไม่มีใครดูแลเรา ถ้าไปเป็นลม ไม่มีใครเห็นก็จบเลย
วิงเวียนศีรษะเวลาเราไปก้มเก็บใบยาสูบเป็นวิงเวียนแล้วก็หน้ามืด ก่อนที่จะมากิน KO พอทานแล้วหนึ่งแผง ก็ไปทำงานต่อเงี้ยก็ไม่มีอาการวิงเวียนแล้ว กินแล้วรู้สึกดีร่างกายเลือดหมุนเวียนดี สุขภาพแข็งแรงแล้วเงินเราก็หาตอนไหนก็หาได้จะได้อยู่กับครอบครัวนานๆถ้ามีอาการวิงเวียนศีรษะนี่ อย่าคิดว่ามันไม่รุนแรง
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เพลีย มึนงง บ้านหมุน มีอาการวูบ ปวดศีรษะ วิตกกังวล หูอื้อ ความจำไม่ดี ตาเริ่มผ้ามัว ระวังไว้ค่ะ นี่คือสัญญาณนะคะ ของอาการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ สาเหตุหลักๆนะคะ มาจากภาวะเลือดข้นหนืดนั่นเองค่ะ อันตรายมาก แนะนำทานตัว KO ได้เลยค่ะ ตัวอาหารเสริม KO เกี่ยวกับบำรุงเลือด ฟื้นฟูเลือดนะคะ ดีท็อกเลือดนะคะ แค่วันละ 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ ช่วยบำรุงฟื้นฟูระบบเลือดให้ดีขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ ดังที่กล่าวมาสามารถโทรเข้ามาปรึกษาสั่งซื้อตัวผลิตภัณฑ์ตัว KO ได้เลย ตัวนี้นะคะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาระบบเลือดนะคะ ด้วยสารสกัดที่นักวิจัยนะคะ ทางบริษัทเราเนี่ยทำมาเพื่อดูแลบำรุงเลือดโดยตรงนะคะ อย่างตรงจุดเลยนะคะ ดีขึ้นแน่นอนค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 093-572-3164 นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยค่ะ